ทุกคนนี่วัดคูหาพิมุกไม่ใช่สิคูหาสวรรค์พระถ้ำคูหาพิมุกภูผาพิมุกจะอยู่อีกมุมหนึ่งทางไปพระพุทธนิโรคันตราชัยวัดจตุรทิศใช่ปะแต่นี้เราอยู่ที่วัดคูหาสวรรค์ทุกคน ที่ข้างในจะมีรอย พระนามาภิไธยของ3กษัตริย์ร5ร7แล้วก็ร9แล้วก็พระพันปีหลวงด้วยทุกคนเนี่ยมีลิงด้วยนะ ต้นไม้สวยอยู่ข้างบนเพียบนะฮะ วัดคูหาสวรรค์สร้างในสมัยอยุธยาเดี๋ยวเราจะไปหาร้านข้าวมันไก่ของป้าย่าทุกคน ตรงแถวสถานีรถไฟก็ตรงนี้ประมาณ 200-300 เมตรออกเดินไปตรงนี้ก็ถึงแล้วทุกคน เป็นวัดที่อยู่ใกล้กับรถไฟพัทลุงแล้วก็ใกล้กับตลาดสดตัวเมืองพัทลุงเลยทุกคน นะครับมีความเป็นถ้ำโบราณสวยๆดูยอดแล้วก็เห็นเขาอกทะลุจากข้างบนได้ด้วย ฝากติดตาม EP ที่แล้วด้วยนะเนี่ยลิงน่ารักไหมล่ะ นี่ครับทุกคน ร่มรื่นมากทุกคน เมื่อกี้เราเห็นเขาอกทะลุจากข้างบนด้วยแล้วก็หลวงพ่อทวด ก็อยู่ในมณฑปทุกคนไป ตามหา ข้าวมันไก่บ้าน ของป้าย่ามีข้าวหมูกงหมูกรอบด้วยข้าวหน้าเป็ดด้วยข้าวหมูแดงด้วยใช่ไหมรู้สึกครบถ้วน ทุกคนดูรากไม้สวยไหม อยู่ในวัด คูหาสวรรค์ดูสิใบไม้สีเหลือง นะครับร่มรื่น ต้นมะขามออกดอกเห็นไหมภูเขาอกทะลุอยู่ใจกลางเมืองเลยใกล้วัดเลย ใกล้สถานีรถไฟสามารถเดินไปได้นะครับทุกคน นี่ตลาดสดพัทลุงจะเห็นความเป็นมีมะยงชงมะยงชิดผลไม้สดออกแล้วเหรอหน้าร้อนเนาะ มะยงชิดมะปิงมะปรางทุกคนจ๋านี่ ใจกลางเมืองพัทลุงไม่ไกลจากโอ้ยเป็นจังหวัดที่ตัวเมืองอยู่ใกล้วัดตลาดสดแล้วก็สถานีรถไฟใกล้มากแล้วก็เขาอกทะลุเนี่ยตึกเนี้ยถ้าเกิดเอาออกไปเราก็จะเห็นเขาอกทะลุสวยมากทุกคน เรากำลังตามหาข้าวมันไก่บ้านป้าย่าหนึ่งเดียวของพัทลุงทุกคนใครมาภาคใต้แวะพัทลุงจะต้อง แวะแซบหาทุกคนครับ จะไปบ่อน้ำร้อนเขาใจสนก็ไม่ไกลนั่งรถไฟไปนะรถไฟผ่านนะจ๊ะ ส่วนใครจะล่องกงล่องแก่งไปลำปำก็อาจจะต้องรถประจำทางหรือว่าเหมา นี่หาเขาอกทะลุเห็นไหม อยู่มุมนี้ทุกคนเห็นยัง เนี่ยป้าย่าอยู่ตรงนี้เองอ่ะ ข้าวมันไก่ อยู่ใกล้กับตลาดสดเลยทุกคนนี่รถสองแถวไปกงหรา40 กว่ากิโล เนี่ยทุกคนอยู่หลังภูเขาคูหาสวรรค์นะ เนี่ยถ้าเกิดเรามาเมื่อกี้เราเดินมาเราจะเจอร้านอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมฮะนี่ ชัดเจนมากทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดเราไปตรงนี้เห็นธนาคารออมสินไหมก่อนถึงเราก็เลี้ยวซ้ายไง เลี้ยวซ้ายก็เป็นสถานีรถไฟเมืองลุงเลยทุกคนเมืองศรีกักเขาเรียกเมืองเสกัก อุ้ยเมมเต็มจนได้ทุกคนจ๋าเขาหัวแตกเขาบอกตรงนี้นะฮะอันนี้ป้าย่าไม่มีวันหยุดนะป้าเนาะไม่มีวันหยุดเนาะ เสิร์ฟชาวโลกทุกวันไม่มีวันหยุดจ้ะทุกคน นี่ฮะนั่งเย็นสบายเข้ามาแล้วเย็น สบายมากคุณลุงสวัสดีครับ เนี่ยฮะ ทักทาย
ทะลุอ่ะ
โอ้ได้ข่าวว่าขึ้นไม่ได้ง่ายๆเหมือนกันนะเนี่ยอยู่ข้างหลังร้านนี่เองนะเขาอกทะลุน่ะเดี๋ยวต้องหาโอกาสมาแต่เมื่อกี้ได้ดีใจได้ไปวัดคูหาสวรรค์ไม่ไกลจากร้านตรงนี้ไงแล้วได้ไปเห็นพระนามาภิเขาเรียกว่าอะไรพระนามาภิไธยของในหลวงสามรัชกาลเลยนะ
ใช่เลย
แบบว่าเป็นเมืองที่แบบ
จน
ดูสิดูน้ำสิ
นี่ก็น้ำหมูแดงไม่มี
อันนี้น้ำอะไร
นี่น้ำราดเป็ดข้าวหน้าเป็ด
จริงๆอยากกินในร้านเนี่ยแต่เราจะหิ้วไปเพราะจริงๆนี่จะบอกว่าเราอะเคยมารอบหนึ่งนะฮะแล้วติดใจทุกคนเราจะต้องซื้อออกไปแซ่บเป็น take away บ้างแต่บางคนสามารถนั่งในร้านได้เลยนะมาแต่เช้าเปิดตั้งแต่ 5:30นะฮะ ทุกคน นี่ทุกคน
อะไรครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ